สวัสดีครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าที่2นะครับที่ผมมาพ่น ยานะครับ พ่นยาสำหรับบำรุง ยอดอ่อนลำไยนะครับ ก็ จะ มีเหมือนเมื่อวานเลยนะครับเมื่อวาน นะผมก็ลืมบอกว่ามี ตัวปุ๋ยเกล็ดนะครับ นะตัวปุ๋ยเกล็ด แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวเทอร์โบไทโอแม็ก นะใส่ เข้าไปนะครับ <coughs> วันนี้ก็จะบำรุงในโซนที่ผม จะ ทำสาร ในเดือนหน้า ไม่เดือนหน้าในเดือนนี้นะครับวันที่1แหละ เดือนเมษาเนี่ยนะครับ เนี่ยก็จะเป็นยอดชุดสุดท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ต้นลำไยแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นโซนนี้นะครับที่ผมจะทำสาร ในเดือนนี้ คาดว่านะครับในเดือนนี้ เนี่ยเดี๋ยวเห็นไหมครับ ฟ้าครึ้มแล้วเดี๋ยวฝนตกนะครับฝนตกมาแล้ว เดี๋ยว ใบกลางนะครับสำหรับการบำรุงชุด สำหรับยาชุดนี้นะครับ เป็นยอดสุดท้ายนะครับบำรุงยอดสุดท้าย เนี่ยเดี๋ยวใบกลางปุ๊บนะครับ สูตรต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือไล่ใบนะครับ ไล่ใบเพื่อให้ มีความแก่เสมอใกล้เคียงกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวปุ๋ยตัวยากันอีกทีนะครับ เนี่ยครับ ตัวแรกก็จะเป็นปุ๋ยโกแม็กนะครับสูตร20เสมอตัวนี้ นะ ก็จะช่วยให้ ใบเขา นะครับขยาย ขนาดออกไปแล้วก็มีความหนาของใบด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัว โบโรแคลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแคลเซียมโบรอน นะแล้วก็จะมีตัว นี้เลยเทอร์โบไทโอแม็กนะครับเป็น แมกนีเซียมแล้วก็กำมะถันนะครับ นะ3ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบำรุงนะครับ ก็จะมี เนี่ยตัว20เสมอเนี่ย จะใส่4ขีดนะครับ4ขีดต่อน้ำ200ลิตร ตัวโบโลแคลก็จะใช้1ขีดนะครับ น้ำ200ลิตรเทอร์โบไทโอแม็กก็จะใช้อยู่ที่200ซีซีนะครับต่อน้ำ200ลิตรเนี่ย นะที่ขาดไม่ได้ก็คือสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ ตัวนี้ตอนนี้ผมใช้แว็กฟรีอยู่นะครับ นะส่วนยาฆ่าแมลงนะครับก็จะมีตัวแลมด้า แล้วก็ ไทอะมีท็อกแซมนะครับ ก็จะมีทั้งเพี้ยแล้วก็หนอน นะ เพี้ย เป็นเพี้ยจักจั่นนะครับ เพลี้ยจักจั่น นะแล้วก็พวกหนอนตัวเล็กๆนะครับหนอนที่มันชักใยได้ นะครับวันนี้ก็จะเติมยา วันนี้ผมเติมยาอยู่ที่น่าจะประมาณ700ลิตรนะครับ ประมาณ700ลิตรเมื่อวานก็700ลิตร นะเผื่อไว้ นะจริงๆฉีดประมาณผมฉีด1ถัง 1,000 ลิตรกับอีก1ถัง200ลิตรนะครับก็คือ 1,200 ลิตร สำหรับสวนนี้นะครับ จะมีต้นลำไยอายุ4ปีกับ8ปี นะ8ปีเข้าปีที่9นะครับก็จะ ป้องกันแมลง ไปในตัวนะครับ ฉีดฆ่าแมลงด้วยแล้วก็บำรุง พร้อมๆกันไปด้วยนะครับ สำหรับ <coughs> ใบชุดสุดท้ายนะครับใบชุดสุดท้ายที่ผมบำรุงก็จะ ไม่ได้ให้ขยายขนาดใบให้กว้างมากนักนะครับ จะ ดีไซน์ให้ ใบเนี่ยออกมานะครับใบชุดสุดท้ายเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่า ใบ ชุดก่อนหน้านะครับ ชุดยอดก่อนหน้าหรือว่าชุดแรกนะครับ ใบชุดสุดท้ายเนี่ยที่จะทำสารนะครับก็ ควรที่จะให้มีขนาดเล็กนะครับขนาดเล็ก รองลงมาจากใบชุดแรกนะครับ แต่จะให้มีความหนานะครับให้มีความหนาของใบใบจะไม่บางนะครับเพื่อที่จะรองรับ การพ่นสารทางใบนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเนี่ยบำรุง นะเพื่อให้ใบ นะครับใบเขากลางใบเขาหนา นะครับได้ขนาดแล้ว นะครับเราก็จะทำการไล่ใบนะครับเพราะบางทีอาจจะ มีขนาดความแก่ของใบนะครับความแก่ ความอ่อนของใบอาจจะไม่ค่อยเสมอกันนะครับเราก็มา ใช้สูตรไล่ใบอีกทีนะครับเดี๋ยวหลังจากที่นะ ใช้สูตรนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันไล่ใบกันอีกทีนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับผมถาวรขอตัวลาไปฉีดพ่นปุ๋ยพ่นยาก่อน สวัสดีครับ และแล้วฝนก็ตกนะครับ กลับบ้าน ฉีดยาไม่เสร็จเลย ฟ้ามืดตึ๊บ โอ้ ฝนย้อย